สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jennyangles นะคะ วันนี้เนี่ยเจนก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่หัวหินนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สมุทรสาครแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะแวะไปอัปเดตคาเฟ่ต่างๆ ระหว่างทางที่เราจะไปที่พักนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะไปพักที่ยามเบนะคะ เป็นโรงแรมสไตล์มินิมอลที่แบบช่วงนี้เป็นกระแสมากนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปดูบรรยากาศภายในห้องกันว่าแบบจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปที่คาเฟ่กันก่อนเลยเนาะ
You just crossed the and trying to keep it concealed. Oh, mama.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คาเฟ่ Le Ceres นะคะ ร้านน่ารักมาก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Ocean Side Beach Club นะคะ อยู่ในเป็น โรงแรม Putahracsa นะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารที่เป็นวิวทะเลนะคะ สวยๆเลย แล้วก็จุดเด่นของเขาก็คือจะเป็นแบบกระจกด้านหลังตรงนี้ แล้วมันจะสะท้อนเขาเรียกไงทะเล อยู่ในกระจกอะไรเงี้ยบรรยากาศดีมากลมแรงมากด้วย
แล้วก็เหนียว
จริง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ยัมเบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในตัวของโรงแรมเนี่ยจะอยู่ในตึก มิลฟอร์ด คอนโดเทลนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าภายในห้องจะเป็นยังไง บรรยากาศห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปที่คาเฟ่นะคะ อยู่ข้างโรงแรมเลยก็คือเราสามารถเดินไปได้เลยนะคะ นี่บรรยากาศก็คือเป็นโรงแรมที่ติดกับทะเลเลยทุกคนสวยมาก นี่นะคะถึงแล้วนะคะ BAMP Beach Camp นะคะ อยู่ข้างๆโรงแรมเลยคือแบบใกล้มากๆทุกคน ตอนนี้ประมาณ4 โมง 5 โมงแล้วก็คือแสงกำลังสวยเลยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศร้านก็จะเป็น ธงๆแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่พักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็มาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปตรงวิวห้องที่แบบ ที่เขาชอบทำคอนเทนต์กันอะนะ <laughs> ก็คือสวยมากทุกคน คือที่นี่คือโรงแรมแสงโกงมาก คือท้องฟ้ามันเป็นแบบสีพาสเทลสวยมากจริงๆ คือเจนะถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะคะ ว่าแบบเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะสั่งข้าวมากินที่โรงแรมคือ
ใช่เลย
เหมือนที่โรงแรมเขายังไม่ได้รีโนเวทแบบเสร็จสิ้นสมบูรณ์อะไรเงี้ย
อาหารด้วย
เพราะว่าเจนเห็นข้างล่างอะไรเงี้ย
อืม
ห้องอาหารก็คือ เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องสั่งอาหารขึ้นมากินบนห้องอะไรอย่างนี้
อืม
แต่จริงๆอะตอนแรกอะ plan ไว้ว่าจะไปกินข้าวร้านOne Day Artist นะคะ แต่ว่า พอมาถ่ายรูปข้างบนห้องรู้สึกขี้เกียจแล้วก็วิว ตรงห้องก็สวยเหมือนกัน ก็เลยโอเคเราสั่ง
อืม เพราะว่าถ้าเกิดเธอไปที่ one day ก็จะไม่ทันแสงที่นี่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
นี่นะคะ อาหารก็จะเป็นแบบอาหารทะเล
อืม
ราคาก็ถือว่าโอเคนะคะ แบบ
กลางๆอืม
กลางๆ
ไม่ได้แพงแบบแพงเกินไปเนาะ
ใช่
ปกติ
นี่แบบนี้นะคะ แบบมีแบบเมนูทานเล่น
อืม
มีเมนูกับข้าว
อืม
Morning นะคะทุกคนก็วันนี้เป็น day 2 นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแวะคาเฟ่ชื่อยูเรกาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่วนอุทยาน แล้วก็จะไปถ่ายรูปที่ต้นตาล3ต้นนะคะ ที่เป็นแบบจุด checkpoint สำหรับถ่ายรูปที่ปราณบุรีนะคะ นี่นะคะถึงแล้วค่ะยูเรกานี่ก็จะเป็นแบบคาเฟ่ที่อยู่ติดกับ ทะเลเลย แบบนี้ ติดริมทะเลเลย ดีอ่ะ นี่นะคะต้นตาลเขาก็จะมีอยู่3ร้าน ก็เดี๋ยวเราจะเลือกกินข้างในนะคะ เพราะว่าข้างนอกร้อนมากไม่ไหว <laughs> แดดคือแบบเปรี้ยงทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ วนอุทยานแล้วนะคะ ก็คือ ที่ปราณบุรีนะคะ
It's so annoying that you're smart, that your casual conversation, even the short duration, can cover everything from science based to art.
เดินมาประมาณ 700 เมตรนะคะ ก็จะมาถึงจุดที่แบบ เขาชอบถ่ายรูปกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่
As if a million things don't occupy your mind. If you could be just a little less perfect, then I could say I don't have time and it's not worth it. But how is a girl to resist you and all the little things you do? Oh, if you can get much better, don't, 'cause it'll get much harder. Can't blame a girl for trying to take it slow.
ปลาขวานครับ
Oh, how is a girl to resist you and all the little things you do?
ที่นี่ก็ activity อันนี้คือห้องของเรานะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำกว้างมาก เข้ามาก็จะเป็นในส่วนของบาร์นะคะ นี่ ก็จะมีในส่วนของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แต่อันนี้ก็คือเสียเงิน แล้วก็อันนี้เป็น complimentary เพิ่มเติมเพราะว่าวันเกิดของพี่ต่อนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขนม เป็น snack ต่างๆ แต่อันนี้ก็คือเสียเงินนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเตียงนะคะ เตียงใหญ่แบบนี้ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นวิวเป็นสระน้ำนะคะ เป็นพูลวิลล่า ขนาดใหญ่ แบบนี้เลย ที่ทูรานีนะคะ ก็คือเขาจะเป็นโรงแรมที่เป็น pet friendly นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอามานะคะ จริงๆก็คือเลี้ยงแมวอยู่แต่ว่ากูดดี้คือขี้กลัวสุดๆนะคะ เจนก็เลยไม่ได้เอามาด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้คือเราพักที่อื่นด้วย ก็คือโรงแรมอื่นที่เราพักมาเขาไม่แบบอนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักได้อะไรเงี้ย ก็เลยต้อง เอากูดดี้อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาถ่ายรูปข้างนอกนะคะ เพราะว่าแบบ โรงแรมคือแสงดีมาก เหมาะกับการทำคอนเทนต์สุดๆ ที่สำคัญนะคะ สงบมาก ใครที่ชอบความแบบ private อะไรเงี้ย ที่นี่แนะนำเลยนะ เพราะว่านอกจากจะเป็น pet friendly แล้วยังแบบสงบ มีกิจกรรมให้เราทำเยอะด้วยนะคะ อย่างอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมให้เราเล่นนะคะ เป็นแบบปาเป้าหรือว่าแบบขว้างขวานอะไรเงี้ย ยิงธนูอะไรอย่างนี้ ยังไม่พอนะคะ ก็โรงแรมเขายังมีในส่วนของ beach club นะคะ ที่ติดริมทะเล ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู beach club แล้วก็ที่ทานอาหารเช้าของเรานะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ย include ในส่วนของอาหารเช้าไปแล้วด้วย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนของสัตว์เลี้ยงนะคะ เราสามารถแบบเอาแบบน้องหมา มาวิ่งเล่นในนี้ได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น ห้องอาหาร แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย แนน Happy Birthday นะ
ครับ
<laughs>
ขอบคุณนะครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
Morning นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทาน breakfast กันที่ห้องอาหารเมื่อวานที่เราพาไปดูนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูว่าอาหารเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูอาหารเช้าของเขาเราสามารถเลือกได้ไม่อั้นนะคะ นี่นะคะก็เป็น breakfast ที่เราสั่งนะคะ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำใส แล้วก็มีเขามีอาหารไทยด้วยก็จะมีผัดกะเพราอะไรเงี้ยหมูกระเทียม แล้วก็แต่เราสั่งเป็นราดหน้านะคะราดหน้าหมู อันนี้ก็จะเป็น breakfast ของเขา Florentine ก็จะมีเป็นพวกของ egg benedict มี scrambled egg อะไรเงี้ยแล้วก็มีขนมนะคะก็จะเป็นแพนเค้กนูเทลล่าแล้วก็เป็น French toast แล้วก็เขาก็จะเสิร์ฟมากับตัวของ tower ที่มีเบเกอรี่ แล้วก็มีผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ทานข้าววิวทะเลแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะเราก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บของแล้วก็check out แล้วก็ ไปเที่ยวที่อื่นต่อนะคะ ที่ที่เราจะไปเนี่ยก็ เราก็จะไปที่ร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อปรานเบอรี่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ วันนี้เราจะไปพักที่วาลาสมุยนะคะเอ้ยไม่ใช่วาลาหัวหิน ผิด เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านคาเฟ่เลยกันเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านคาเฟ่ ปานเบอรี่แล้วนะคะ ร้านน่ารักมาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่พักของเขานะคะ ยน่ารัก น้อง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คาเฟ่ดิฟริมเลนะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่ ติดกับทะเลเลยนะคะ เป็นคาเฟ่ดัง เพราะว่าอันนี้ก็เห็นในรีวิวเหมือนกันว่าถ้าใครแบบมาหัวหินเนี่ยก็ที่นี่แนะนำเลยเพราะว่าแบบบรรยากาศมันชิลนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ บรรยากาศในห้องนะคะอันนี้เป็นเซตวันวาเลนไทน์ค่ะ แล้วก็เป็นวันเกิดของพี่ต่อด้วย โรงแรมก็จัดมาให้แบบนี้นะคะ นี่เขาก็จะมีเค้กให้เราด้วยนะคะ แล้วก็วิวของห้องเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะเดินไปที่ร้านคาเฟ่นะคะ ชื่อ Bonnie on the Beach นะคะ ก็คืออยู่ใกล้ๆกับที่พักนะคะ ซึ่งเราสามารถนั่งรถกอล์ฟไปก็ได้หรือว่าเดินไปก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โรงแรมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปพักผ่อนแบบเล่นน้ำอะไรต่างๆนานาลงสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมีไปกินข้าวเซตดินเนอร์วาเลนไทน์นะคะ ที่แบบพี่ต่อนะคะ จองให้ ขอบคุณนะ จากเมื่อกี้เนี่ยเราเดินมาที่คาเฟ่เนาะแต่รอบนี้ก็คือนั่งรถกอล์ฟแล้วเพราะไม่ไหว นี่นะคะก็จะเป็นโต๊ะของเรานะคะสำหรับเซตวันวาเลนไทน์นั่งคนเดียวโดดๆเลย นั่งกินกันสองคนเหรอ ไม่มีใครจองเซตวาเลนไทน์ที่โรงแรมเลยเหรอ
อืมไม่นึกว่าจะมี แค่สองคน
<laughs> ใครจะจองแพงขนาดนั้น
We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends.
Morning นะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ ที่ห้องอาหารนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า อาหารเขามีอะไรบ้างเนาะ นี่นะคะ ก็ TUMLAY cafe and bar นะคะ เป็นแบบคาเฟ่ยอดฮิตที่แบบคนมานะคะ แต่วันนี้เนี่ยก็คือฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจกับเราเท่าไหร่ <laughs> ทุกคนดูคลื่นดีแรงมาก ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาที่กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ยังไงเนี่ยเจนขอจบทริปสำหรับ เที่ยวหัวหินชะอำแล้วก็ปราณบุรีและกุยบุรีเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าเนี่ยเจนจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เจนขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย